ซันครับ
นะ
บ้านซันอยู่สบายไหม
สบาย
สบาย ใครคิดให้ครับแบบเนี้ย
ฉันทำเอง
ซันทำเองเหรอ เอาเก้าอี้มาทำบ้านเนี่ยนะ ฮะ มีที่พิงหลังด้วยใช่ไหม มีที่วางมือด้วยใช่ไหม
ใช่
ไหนทำให้แม่ปิ่นดูซิ โอเคสบายเลยเนาะ ไม่ต้องจับด้วยนะเนาะ
ใช่
สบายไหมลูก
ที่แขวนรองเท้าก็คือตรงนี้ไง
อ้าวเอารองเท้าวางข้างหลังได้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห โอ้โหสบายเลย ไม่มีคนคิดได้อย่างซันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ฮะแล้วซันคิดได้ไงอ่ะ ซันคิดได้ไงครับ
เอ้าก็ฉันรู้
อะไรนะ
เอ้าก็ฉันรู้ดิ
ซันรู้โอเคครับ